วันนี้เราจะไป วัดอินทารามกันนะคะ เราจะลงไปลงใน YouTube เราเคยไปครั้งหนึ่งแล้วนะ อันนี้ครั้งที่สอง เรานั่งสายยี่สิบสามมาประมาณสองชั่วโมงอะจริงๆมันจะมี มันจะมีแบบไวกว่านี้ก็มีนะ รถที่ไวกว่านี้ เดี๋ยวจะแนะนำใหม่นะ ยี่สิบสามมาจอดตรงอู่เนี่ย แล้วเราข้ามฝั่งมา มารอป้ายรถเมล์ขึ้นสายห้าสามหรือว่าใครจะขึ้นรถ เอ่อรถมอไซค์ค่ะ วินมอไซค์ก็ขึ้นได้เลยลงวัดอินทารามเลย
นะครับ
เราเดินนะทุกคน
ฝรั่งกิมจู
อันนี้ทางเข้าเล็กนะ มันจะมีทางเข้าอยู่อีกทางหนึ่ง แล้วก็เดินเข้าซอยเนี่ยมาเห็นปะ จะเห็นวัดแหละ วัดอยู่เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้คือน้ำ พุทธมนต์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ เอาขวดมาลองได้นะทุกคน เขาจะมีนี่คือบ่อน้ำนะคะ ทุกคนเข้ามาในนี้ได้คือสงบมากแล้วเขามีแอร์ให้ด้วย อันนี้คืออีกโบสถ์หนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อโต แนะนำว่าให้ขึ้นไปไหว้ท่านนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลย ทางขึ้นขึ้นได้สองทางนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านเรือนไทยของหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อโตนะ เราทำพวงมาลัยมาครบทุกองค์นะคะทุกคน เอ่อ มาไหว้ท่านอย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่าลืมมาขอพรนะคะ วิธีขอพรท่านเทพก็มันจะมีที่เหยียบอยู่ อันนี้คือที่เหยียบนะ แล้วว่าน้ำก็จะออกมาจากหลวงพ่อ ตรงนี้ก็จะมีพระพรหมด้วยนะคะ คือพระพรหมสวยมาก แนะนำทุกคนให้มานะ